เด้อสู จะมา zero อะไรตอนนี้จ้า จัดไปแปดสิบเออมันต้องอย่างนี้ดิ มันต้องอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิมันร้องอย่างนี้ไหมไหม ไม่น่านะ ฮัลโหล กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมีพารวยเออวันนี้มาด้วยงบประมาณมากมายล้นพ้นล้นประมาณที่หกสิบบาทเท่านั้นนะคะสล็อตทุนน้อยอย่างเรานะคะก็ค่อยๆเล่นไปค่ะค่อยๆไต่ไปเด้อวันนี้จะลองเล่น bet หกบาทดูเออมา สิเป็นจังได สิเป็นจังได มา ลุย เอ้ยต้องอย่างงี้สิมาเลยมาเลยรออยู่นะจ๊ะ มา โอ้โหวันนี้แตกแบบ นะกระปิดกระปอยเหลือเกิน ขอสวยๆหน่อยจ้ะแม่โอ้ย เป็นไงแถวมาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทปาดสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกับเจม หมี่นะจ๊ะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลย มาจ้าพี่จ๋าได้ทุนเพิ่มก็ลองเบ็ดสูงๆดูเลยเป็นไง วัดจิตวัดใจที่ยี่สิบบาทดีกว่านะจ๊ะเออพี่จ๋ามาดูกันว่าจะเป็นจังไดเด้อ ตัวคอมพิวเตอร์นี่ตัวแพงนะคะ ขุดเหมืองค่ะขุดไปเลยค่ะสิบต่อเนื่องไป โอ้โห แบตเตอรี่มาโลอะไรตอนนี้คะ ป๊าดคนกำลังเข้าเด้อสู จะมา zero อะไรตอนนี้จ้า จัดไปแปดสิบเออมันต้องอย่างนี้ดิ มันต้องอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิมันร้องอย่างนี้ไหมไหม ไม่น่านะโอ้โห สองร้อยหกสิบหกบาทมาแล้วจ้ะพี่จ๋าพกมาหกสิบบาทเท่านั้นนะคะสล็อตทุนน้อยนะคะถ้าเกิดเล่นตามเปอร์เซ็นต์แตกก็บอกเลยว่าจัดง่ายจัดได้จัดเต็มดูดอกนี้สี่ร้อยสามสิบห้าปัดโท ขอไหลๆนะคะ สูตรของเจม สูตรของเจมี่นะคะก็ไม่มีอะไรมากเด้อสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกับเจมี่นะคะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยสูตรของเรานะคะก็คือเอาโอ้โหอะไรกันเนี่ยวันนี้ดวงมันจะเหมือนมีอะไรมาขัดล่ามอย่างนั้นอะ เออ โอ้โหเดี๋ยวแบตจะหมดเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้นะคะวันนี้ อือหือสามหมุนสุดท้ายยังไงก่อนพกมาหกสิบเท่านั้น จัดไปเด้อสู่ มาแล้วมาแล้วโอ้โหหกสิบห้าบาทนะคะสูตรของเรานะคะเล่น bet เองสลับกับ auto บอกเลยว่าจวดจาดพระรามแปดโอ้โหมาไงยังไงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทดอกนี้สวยงามพระรามแปดไหลเป็นน้ำไหลเป็นขี้ ไหลอย่างนี้นึกว่าท้องเสียเออสำหรับใครที่อยากเล่นใครดีกับเจมี่นะจ๊ะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยจัดไปแปดร้อยสามสิบห้าบาท ยังไงมุนสุดท้ายยังไง เออขออีกสักนิดหนึ่งเด้อสู เออสิบมาดอกนี้ อือหือสวยงามพระรามแปดแถวแรกแถวสองแถวสาม จัดไปอีกสี่ร้อยหกสิบสองบาท สวยงามเหลือเกิน จัดไปดอกนี้อีกห้าร้อยหกบาทนะคะพกมาที่หกสิบบาทเท่านั้นเอากลับบ้านไม่ได้นะคะ สองพันหนึ่งร้อย บาทบอกเลยว่าต้องพอนะคะเออสำหรับใครนะคะที่อยากเล่นค่ายเดียวกับเจมี่นะคะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอยากให้เล่นคลิปไหนนะคะคอมเมนต์ไว้ได้เลยเด้อสู บ๊ายบาย